ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูครับ
ค่ะวันนี้
วันนี้พี่ก้องกลับมาแล้ว
อ้าวเมื่อวานนี้พอดีไปอยุธยา
หลังจากที่เมื่อวานไปติดธุระ ปะปัง
ใช่แล้ววันนี้เองก็กลับมาเดี๋ยวเย็นนี้จะไปดูเอ่อนักนักขบันรอบแรก
อืม อืม เหรอ
อืม
เอาวันนั้นชวนดูบอกไม่ดู
อ่ะก็ดูวันนี้ด้วยค่ะ
เออช่วยอุดหนุน
อ่ะ
นี่วันนั้นไปซื้อซอสมาพี่ก้อง
อร่อยไหม
สั่งทางออนไลน์เป็นซอสทอทง เอามาลองทำแบบทำไม่เป็นอ่ะก็ลองมาผัดกิน
อ่ะ
เฮ้อ
อร่อย
อร่อยก็เลยมาแนะนำเอาพามาแนะนำ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไง
ให้ท่านผู้ชม
คุณเลยคะ
คุณ
ยาย่
ยาย่า
ยาย่า
าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณก้อง
มาไกลจาก
ะ
สวัสดีค่ะคุณพจน์สวัสดีค่ะ
ขอนแก่น เขามีสั่งเฉพาะออนไลน์นะ ใครที่ชอบแบบว่าเนี่ยไม่ต้องทำเลยคือปรุงปุ๊บทำปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฉัน
พี่พศซื้อมากินนะถึงบอกโอ้โหถึงพาแนะนำนะ
ฉันซื้อเนี่ยเนี่ยฉันซื้ออันนี้มา
นี่ไงผัดไทยนี้
อืมแล้วลองทำกินเอ้า ทำไมมันมันแบบเหมือนผัดไทยอะไรก็เขาบอกทำเอามาทำผัดไทย
ง่าย โอ้ โอ้
ก็เลยพากันมาแนะนำเพราะว่าร้านนี้มีของหลายอย่างมากเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับ ใครสนใจซื้อก็ขึ้นเลยเขาขายเฉพาะออนไลน์แล้วอร่อยทุกอย่างแล้วเก็บได้เป็นปีสองปีเลยนะ
อ่า
เนี่ยขึ้นออนไลน์เลยขึ้นขึ้นสั่งได้เลย
อ่า ขึ้นขึ้นตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เลยออนไลน์เลยขึ้นได้เลย
ดูไปสั่งไปนะ ไม่แพง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขวดละร้อยเอง
ใช่เออ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ร้อยหนึ่งใช่ไหมพี่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะขวดละร้อย ขวดละร้อยทั้งหมดเลยค่ะ
โอ
หมดเลย
้
ค่ะ
แล้วซื้อในเพจห้าห้าแถมหนึ่งนะ
แล้วกะปิล่ะ เหรอแล้วกะปิอ่ะ
ห้าแถมหนึ่งใช่ค่ะ กะปิก็ร้อยหนึ่งค่ะของเราบรรจุเยอะมากนะคะสามร้อยกรัมค่ะ
ร้อยเดียว นี่
โอ้
ทำได้ใหญ่ๆเป้งๆวันนี้สิบห้าจานค่ะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมน้ำจิ้มสุกี้ร้อย
นะคะ
ใช่
เดียวขวดเท่ายักษ์เท่ามันแล้วแบบรสชาติแบบว่าเหมือนสามสี่ร้อยเลยนะ
ค่ะ
เออเขาบอกว่าตอนนี้คุณยาย่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายเนี่ยมีกี่ชนิดบ้างเดี๋ยวเรา
ค่ะ
อืม
อธิบายเลยทั้งหมดเลย
สินค้าของเรานะคะมีทั้งหมดหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดชนิดนะคะ
เจ็ดชนิดเลยเหรอมีอะไรบ้าง
อืม
ค่ะก็คือ
เดี๋ยวพูดเลย
อันแรกนะคะกะปิปรุงรสทอทงนะคะ
อ่
นี่นี่
กะปิตัวนี้นะ
า
อันนี้อันนี้
คะ พิเศษมากนะคะเราทำจากกุ้งเคยนะคะเกรด A นะคะไม่ใช่
อืม
A ธรรมดานะคะ A บวกบวกบวกนะคะ
อ๋อ
เออ
สินค้าตั้งต้นเรานะคะอย่างดีมากนะคะทำให้เนื้อกะปิของเรานะคะเนียนนะคะสวย
อืม
อืม
เวลาคลุกข้าวคลุกง่ายมากค่ะ
เห็นน้ำ
ใช่
กะปิตัวนี้นะคะ
พริกกะปิก็อร่อยนะ
อืม
ทำได้ตั้ง สิบสามเมนูนะคะเวลาเปิดกระปุกมาข้างในนี้นะคะมีวิธีการทำสิบสามเมนูนะคะ
มีให้ด้วยเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
มี
โอ้อันนี้อันแรกอันแรกอันนี้อันแรก
อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
แค่ร้อยเดียวนะคะ
ร้อยเดี๋ยวแกะให้แกะให้
ร้อยเดียว
น้อยแกะให้นะคะ
อ่ะอ่ะอันต่อไปค่ะอะไรคะต่อไปอะไรคะ
เนี่ย ต่อไปนะคะก็คือ
อืม เนี่ยเขามีอาหารที่ทำมาจากกะปิของเขา
นี่อันนี้นะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะสายหมูแดงห้ามพลาดเลยนะคะ
โอ
นี่นี่
้
น้ำจิ้ม
ซอส ซอสข้าว
ราดข้าวหมูแดง
ใช่ค่ะซอสข้าวหมูแดงค่ะ
อ๋อเหรอ
ไหน
รอดได้เลยเหรอ
ค่ะสายหมูแดงนะคะอร่อยมากอร่อยเวอร์วังมากค่ะนี่ค่ะ
แกะได้ไหมแกะอืม นี่ไงแกะยัง
สายหมูแดงต้องชิมนะคะ
นี่แกะละนี่อ่าอ่า
แกะแล้วราดเลยพี่นี่ข้าวหมูแดงอยู่นี่กล้องจับ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่อร่อยค่ะ
เออ
หน่อย
อ๋อพี่พศ
เดี๋ยวนะคะ
อืม ร้อยเดียว
อืม
ราดแล้วทานได้เลยนะคะ
นี่นี่
เก็บไว้ได้กี่วันพี่
ค่ะ ตัวนี้นะคะ เก็บไว้ได้หนึ่งปีนะคะเปิดขวดแล้วต้องแช่ตู้เย็นนะ
อ่า
แช่ตู้เย็น
คะ
โหฉ่ำม
นะครับ
ค่ะ
าก
กะปินี่
อร่อยมากค่ะนี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ
คุณคุณ
นี่ท่านผู้ชม
โอ้
น่าทานมากราดแล้วแบบรสชาติมันไม่หวานด้วยแล้วแบบเป็น
อร่อยอ่ะ
ละมุนลิ้น
ค่ะหอม
พี่พศนี่เปิด
พี่ปิดหน่อยเดี๋ยวหก
ค่ะ
พี่พศเปิดมาไงนะเปิดมาปุ๊บนะ
เออ
พอเปิดมาปุ๊บนะ เจอนี่สูตรทำอาหารเลยค่ะนี่
ค่ะ
อืม
เลิศมากเลย สิบสาม เมนู
ใช่ค่ะ สิบสามเมนูนะคะ
ใช่แล้วก็ปลุกละร้อยร้อยแล้วป่ะ
ร้อยร้อยเดียวนะคะ
ร้อยเดียวทุกอย่างและที่สำคัญคือเก็บไว้ได้สามปีเฉพาะกะปินะ
โอ้
ค่ะ
แช่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บได้สามปีแต่ถ้า
ค่ะ
โอ้
แช่ตู้เย็นก็ได้นานกว่านั้น
ค่ะ
ส่วนพวกน้ำจิ้มนี่ปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
นะครับเพราะว่าเราต้องแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าไม่ว่ายี่ห้อไหนมันก็ก็เสียเหมือนกันถ้าไม่แช่ตู้เย็นแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ของเรารสชาติคงเดิม
อ่ะมาหมูแดงแล้วอะไรต่อคะอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นซอสผัดไทยค่ะ
อ่านี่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 เอาซอสผัดไทย
ซอสผัดไทยค่ะ ผัดไทยของเรานะคะรสชาติไทยแท้นะคะ
เออ
ซอสผัดไทยผัดไทยนะคะ
ชู
เออ
ซอสนี้นะคะ
สูงหน่อยพี่
นอกจากทำผัดไทยได้แล้ว
พี่สูงหน่อย
แล้วยังทำได้อีก สิบสาม เมนูนะคะ
เหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะอัน
โอ้พี่ยา
ทำอะไรได้มั่งอ่ะ
นี้นะคะเวลาส่งไปเขาจะส่งวิธีการทำ
ย่าเก่งมาก
สิบสาม เมนูต่างๆ ไปด้วยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ผัด
อันนั้นได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ผัดซีอิ๊ว ผัดโป๊ยเซียนนะคะแล้วก็ผัด
อืม
ผัดห้าเซียนนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามานะคะ
เออ นะครับ
โอ
มีสิบสาม
อันนี้เขามีเบอร์
้
เมนูค่ะ
ขึ้นหน้าจอแล้วสแกน คิว อาร์ Code
ค่ะ อันนี้นะคะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ทุกอย่างขวดละร้อย
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะชิมกันพี่ก้องเขาทำมาให้ชิมด้วย
นี่ ได้ นี่ไงผัดไทยคืออันนี้นะคะที่ใช้ซอสนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วที่เก๋กว่านี้คืออันนี้คือมาจากซองที่พวกซื้อกินอันนั้นไง
ใช่
คือเอาจากซองมาอย่างนี้
อืม
กุ้งกุ้งแห้งเห็นไงเป็นอย่างนั้นนะคะเป็นซอง
อืม ซื้อแล้วมาผัดเอง
เออแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วต่อไปน้ำจิ้มข้าวมันไก่
อ่ะ
โอ้
อุ้ย
ดูที่ข้าว
น้ำจิ้ม
ไม่ใช่หยิบผิด
มันไก่ อันไหนคะ
อันนี้อัน
อัน
<laughs> อันนี้
นี้น้ำจิ้มข้าวมัน
นี้อ่าอ่าอ่า
นี่ค่ะ
ไก่
อันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรานะคะ
อืม
เออ
หมักด้วยซอสอร่อยมากนะคะ
เออ
นี่
ไม่ผิดหวังนะคะหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
ร้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะ
นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
อืม
น้ำจิ้มเออ
สั่งได้เลย
อันนี้ อันนี้
อืมนี่ค่ะ
อันนี้ โอ้โหคุณดูน้ำจิ้มเนี่ย
เออ
น้ำจิ้มคุณรสชาติเลิศเลยใช่ไหมคุณยาย่า
ใช่ค่ะรับรองไม่ผิดหวัง
ใช่
เออ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าถ้าชมมาจากรายการดูมาจากรายการก้องซดพชร์มูก็แถมผัดไทยสำเร็จรูปหนึ่ง
นี่น้ำจิ้มโอ้
ค่ะค่ะค่ะ
ซองอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ แถมอันนี้ค่ะให้หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองอันนี้
เออนะนี่ได้
คือในหนึ่งซองนี่
นี่ค่ะ
ได้กี่ได้กี่ได้กี่มือเอ้ยได้กี่คนเนี่ยผัดเนี่ย่
เอ อ หนึ่งห่อได้สองเสิร์ฟนะคะ
โอ้โอ้
สองเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเท่านู้นเหรออันนั้นเสิร์ฟเดียว
ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้เสิร์ฟเดียวนะคะ
อันนี้ อันนี้อันนี้มีกุ้งแห้งให้
ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ
อันนี้สองเสิร์ฟ
ด้วยไหม
เพราะว่าเรา
มีกุ้งแห้ง
อืม
ทำเสิร์ฟใหญ่ค่ะ
มีกุ้งแห้ง มีน้ำซอส
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซอสซอสตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวนะเขามีประโยชน์ทางของสมุนไพรด้วยพี่ก้อง
โอ้ เลิศมากเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีซอสอะไรอีกคะ
อืม
ซอสอะไรอีก
อ่าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำ
อะไรอ่ะ
ซอสกะเพราค่ะ
อ๋อกะเพราเห
ผัดกะเพรา
กะเพรานะคะกะเพราวันนี้
รอ
เออ
เรามาด้วยกะเพราเนื้อนะคะ ของเรามีฮาลาลด้วยค่ะ พี่น้องชาวมุสลิมทานได้นะคะกะเพราตัวนี้ค่ะ
อืม นะไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าไปทำเตรียมโค้งเตรียมเครื่องซื้อข้าวมาผัดโชมเสร็จเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ถูกค่ะ
ได้เลยเลิศ
กินเลย
ค่ะ
มากอันสุด
ผัวรักผัวหลง
อันสุดท้ายเลยคะนั่นอะไรคะ
อืม
เอ่อน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
โอ้สุ
ของเรา สุกี้เราสีส้มนะคะ สูตรกวางตุ้งนะคะ อร่อยมากค่ะ
อ่
อืม
ไม่ผิดหวังสีส้มๆออกมาสวยงามมากค่ะ
า โอ
อืม้นะทั้งหมดนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
เออ
นะครับอ่ะ
ใหญ่เป้งๆค่ะ
ก็เดี๋ยวเราต้องเบรกสักครู่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าซอสต่างๆนานาที่เสนอนำเสนอไปเนี่ย
เออ
ค่ะ
มาทำอาหารแล้วมันอร่อยจริงไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันและที่สำคัญคืออย่านั่งดูรายการเฉยๆสั่งด้วยขวดละร้อยเองถูก
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
ถูกที่สุดแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้สั่งไปเก็บไว้เวลาเวลาแบบไม่มีตังค์เนื้อก็เอาไปผัดข้าวกินไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็ได้อืม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันค่ะ
ครับผม
ก้องซด
พชร์มู
อ่ะมาแล้วค่ะคุณพศกินใหญ่เลยกินอะไรคุณพศ
อ้าวรายการมาแล้วข้าวหมูแดง
เออ อร่อยไหม
อร่อยมากแล้วมารู้ด้วยว่าไอ้น้ำจิ้มข้าวหมูแดงเขาเนี่ยน้ำราดข้าวหมูแดงเนี่ยสามารถเอาไปหมักหมูมาทำเป็นหมูแดงได้
เลิศเลย
ค่ะอันนี้ใช่ค่ะอันนี้หมัก
เมื่อกี้เขาบอก
รสชาติไงไหนพูดซิรสชาติ
นครปฐมก็นครปฐมเถอะ
<laughs> ลูกค้าหลายคนนะคะ
เออ
พูดแบบนี้
อืมเพราะว่ามันชื่อชื่อจะดังว่า
ค่ะ
ข้าวหมูแดงนครปฐมไงพี่ก้องแต่
เออ
ค่ะ
นี้แบบรสชาติแบบ
โทรไปตอนนี้เลยนะคะ
ไม่หวานมากท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
โทรเลยค่ะมีที่หมายเลข
อ
ศูนย์ แปด หืนึ่ง
ม
แปด สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะคะหรือศูนย์
ใช่ค่ะ
แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หก สาม ห้า ห้า สอง หรือสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้ตอนนี้นะคะถ้าเกิดซื้อในเพจตอนนี้ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ขวดละร้อยบาทจนเฉียดซื้อห้าขวดไปถึงร้อยบาท
ใช่ เนี่ย
ใช่ค่ะ
และแถมนี่ด้วยมาไอเมะอะไรนะ
ค่ะ ถ้าถ้าบอกมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะแถมนี้นะคะ
มาอะไรคะ มามาไทยเหรอ
แถมหนึ่งซองนะคะ
อืม นี่ท่านผู้ชมดูนี่
อ่า
นี่ค่ะ
หมูแดงนี่คือใช้ซอสข้าวราดหมูแดงหมักนะแล้วก็มาทำให้ทานเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ใช้ซอสนี้ค่ะ หมักหมูแดงค่ะ
อร่อยมาก
เออและนี่ค่ะนี่อันนี้เขาก็จะกินน้ำน้ำน้ำพริกกะปิค่ะเป็นกะปิของทางพี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่กะปิกะปิค่ะเนี่ย
ร้อยเดียวกินได้ทั้งปีนะจะซื้อไปหมดเลยห้าห้าขวดอะไรอย่างนี้นะไปเก็บไว้อยากกินอะไรก็ทำเลยเพราะว่ารสชาติเขาแบบถึงใจจริงๆ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็
อืม
เยอะมาก
ตำ ตำน้ำพริกแค่พริกกระเทียมมะนาวนะคะ ไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
อืม
สำหรับน้ำพริกกะปิตัว ตัวนี้นะคะ พริกกระเทียมมะนาวสามอย่างค่ะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาขายไปแบบอย่างละห้าแสนกระปุกแล้วนะตั้งแต่เขาทำมา
สำหรับกุ้งกุ้งผัดสตอนะคะ ก็ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนยกขึ้นก็แค่บีบมะนาวลงไป
โอ้ย
นิดนึงนะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ
ทำไมข้าวมัน
สำหรับกุ้งผัดสตอค่ะ
ทำไมข้าวหมูแดงมันอร่อยอย่างนี้อ่ะน้ำจิ้มเนี่ยนี่ข้าวคลุกกะปิเหรอ
ค่ะ ข้าวหมูแดงเรานะคะ สูตร สิบแปด อรหันต์นะคะ
อืม
ด้วยเครื่องปรุง สิบแปด อย่างนะคะ อร่อยมาก กินคำแรกก็จะหอมขึ้นจมูกเลยนะคะ
กะปิก็อร่อย อื
รับรองไม่ผิดหวังนะคะ
ม
สายหมูแดงนะคะ ห้ามพลาดนะคะซอสน้ำราดข้าวหมูแดงนะคะ
นอกจากจะราดหมูแดงได้แล้วราดอะไรได้เอามาพี่ราดนี่นะ
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บะหมี่หมูแดงราดเลย
ใช่ค่ะหมี่หยก
อืม
อันนี้คือหมี่หยกนะคะ ของโปรดที่บ้านนะคะ ทำทีไรจะหมดทุกทีนะคะ
นี่ราดแน่นๆ
ราดด้วยหมี่หยกค่ะ
ฉ่ำๆ แล้วชิมนะ
ผัดสตออร่อย
ราดไปจน
ค่ะ
<laughs> แต่หมูแดงเขาอร่อยนะ
อืมค่ะ
อันนี้อร่อยเลยอ่ะ
หมูแดงนี่เขาใช้ซอสซอสของเขาหมักเองนะแล้วก็ทำ
ค่ะ
โอ้
สูตรสิบแปด
มา
อรหันต์นะคะ อร่อยมากค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ สายหมูแดงห้ามพลาดนะคะ
อืม
อืมอร่อย
โทรเบอร์อะไรพี่โทรเบอร์อะไร
พี่พูดเลยพี่พูดเลย
ค่ะศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ แปดสามสอง ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด
อืม
สองหนึ่งหก สามห้าห้าสอง นะคะ
ซื้อไปขายไปขายก็เลยนะทำข้าวหมูแดงขายเนี่ยหนึ่งขวดเทได้
ค่ะ
อืม
ยี่สิบจานสิบแปดถึงยี่สิบจาน
ใช่ค่ะร้านค้าร้านอาหารใช้เยอะค่ะ อันนี้ค่ะ
อืมดีมาก
เรามีราคาส่งสำหรับร้านค้าร้านอาหารด้วยนะคะ
อืมโทรไปที่เบอร์ไหนนะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามสอง ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ
อืม
กับ ศูนย์แปดเจ็ด สองหนึ่งหก สามห้าห้าสอง นะคะอร่อยมากค่ะ
หรือว่าไลน์ก็ แอททอทงเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ใช่ค่ะ
T H O R ธง
ใช่ ค่ะ
T O H O N G Facebook ก็ทอทงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเราไปชิมเพราะอร่อยมากแล้ว แบบเราไม่โกหกอยู่แล้วอร่อยเราก็บอกอร่อย
เออนี่ไงผัดไทยผัดไทย
ค่ะ
แล้วคุ้มจะตายร้อยหนึ่งเก็บไว้ได้ตั้งปีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าแช่เย็นก็แบบดูแลดีๆ
นี่ ผัดไทยดีนะเนี่ย
น้ำพริกอร่อยมากกะปิเขาอร่อยมากพี่อันแนะนำอะไรเร็ว
เนาะ
ค่ะ
อยากกินข้าวหมูแดงอ่ะไอ้ข้าว
พูดเลยพูดเลย
ข้าวหมูแดง
ขาหมูข้าวอะไรวะเนี่ย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะด้วยสูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่เราอร่อยมากนะคะเก็บได้หนึ่งปีเลยเชียวนะคะ
ขอ เยือนทินเลยนะ เดินหันหลังผ่านกล้องไปเลยเนาะ รายการอะไรเนี่ย
สั่งได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
add ไลน์มาได้ค่ะ หน้าหน้าทีวีนี้ค่ะ
อืม
นะคะ
ขอ
โทรมาเลยค่ะ
add ไลน์มาได้เลยนะคะ
น้ำจิ้มอร่อยไหม
ในเพจห้าแถมหนึ่งถ้าเกิดโทรบอกจากรายการก้องซดพชร์มูแ
ค่ะ
นี่นี่
ถมผัดไทยหนึ่งห่ออ่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าบอกมามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะ อย่าลืมนะคะ
อืม
แถมผัดไทยฟรีหนึ่งซองนะคะ
นี่น้ำ
อืม
หมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
น้ำจิ้มข้าวมันไก่เด็ดมาก
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยพี่ก้อง
นี่อันนี้ อันนี้เอาคุกกะปิ
ค่ะ
กะปิของเขาขวดละร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระปุกละร้อยหนึ่ง
สำหรับเมนูข้าวคลุกกะปิแค่คลุกข้าวสวยนะคะ ไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ แค่คลุกข้าวสวยค่ะ ของเรามีข้าวทำเนียบด้วยนะคะ
มาแล้วฉันจะเดินกลับยังไงดีเนี่ย
เดินได้เดินอ้อมไปเลยค่ะ
<laughs>
ไม่มีกฎเกณฑ์
ค่ะ สำหรับกะปิปรุงรสตัวนี้นะคะ ด้วยยอดการันตีด้วยยอดขาย ห้าแสน กระปุกแล้วนะคะ
นี่อะไรนี่อะไร
อืม
ค่ะ
นี่อะไร
เอ่อ อันนี้ก็ราดข้าวหน้าเป็ดนะคะใช้ซอสเราราดได้ค่ะซอส
อ่ะราดเลย ซอสไหนพี่
ซอสน้ำราดข้าวหมูแดงนะคะ
อร่อยท่านผู้ชมร้อยเดียวเอง
อันนี้บะหมี่บะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ดโอ้โห
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ บะหมี่เป็ดนะคะ อร่อยมากค่ะ ต้องราดแบบฉ่ำๆนะคะ
เดี๋ยวลองดูสิ
ข้าวราดหมูแดงนี่แบบฉันบอกเลยว่าเด็ดมากท่านผู้ชมสั่งไปเลยร้อยเดียวเอง
ค่ะ ค่ะมันหอมค่ะ
ถ้าไม่อร่อยนะ
เด็กๆนะโรงเรียนอนุบาลนะคะทานดีมากค่ะ หลายโรงเรียนแล้วนะคะ ใช้ของเรา
ดีมากเลยเนี่ย
ค่ะอร่อยเด็กๆชอบ
ใช่ซื้อไปซื้อไปทำขายก็ได้นะแบบขายอะแต่แบบน้ำจิ้มเราสั่งทางนี้ไป
เออ
ค่ะ
ขวดหนึ่งราดได้ตั้งยี่สิบจาน
พี่ยาย่า
ใช่ค่ะค่ะ
กะปินี่กี่กี่ขวดละกะปินี่ไหกระปุกละ
นี่ค่ะ นี่ค่ะกะปิ
ซื้อมากี่กระปุกละทั้งหมดขายกี่กระปุกละทั้งหมด
ห้าแสนกว่ากระปุกนะคะจะค่ะค่ะห้า
ห้าแสนแล้วนะเออ
เขาเขาชื่อยายป้าพี่เขาชื่อยาย่าเหรอ
แสนกว่ากระปุกเลยค่ะ
ยาย่า
ใช่ค่ะยาย่าค่ะ
ขอนแก่นบ้านเดียวกันณเดชน์เลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืมเจอณเดชน์บ้างไหม
ไม่เจอเลยค่ะ อยากเจอเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
อืม
พี่ยาย่าบอกอีกทีโทรศัพท์เบอร์อะไรเร็วๆโปรโมชั่นเร็วจะหมดเวลา
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรนะคะเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งนะคะสำหรับ Facebook นะคะทอทงเคาะทอทงนะคะ T H O R T H O N G นะคะสำหรับ Line นะคะ at นะคะ T H O R ขีดนะคะ T H O N G นะคะ
ร้อยเดียวเองร้อยเดียวเองนะผู้ชมทุกอย่างร้อยหนึ่ง
ค่ะ ร้อยเดียวค่ะ ค่ะ
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
อย่าลืมนะคะว่าบอกมามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะเราจะได้ผัดไทยฟรีหนึ่งซองนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
นี่ไงผัดไทย
ไม่อร่อย
หมด
ก็กินอยู่
นะให้
เขตสามสิบเอ็ดมีนานี้นะคะอย่าลืมนะคะนี่ค่ะผัดไทย
อืม
รีบซื้อเลย
ซองนะคะหนึ่งซองผัดได้สองเสิร์ฟนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำจิ้มปรุงรสเหรอ
ค่ะ
น้ำ
ซอสน้ำราดข้าวหมูแดง
ซอสน้ำราดทุกสิ่งทุกอย่างตาทอธงนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่มีขายตามห้าง
ค่ะ
มีตามออนไลน์อย่างเดียว
ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
เพราะถ้าไปขายตามห้างห้างหักหมด
ค่ะ อร่อยมากค่ะไม่ผิดหวังนะคะสินค้าตัวนี้นะคะ
สนับสนุนสนับสนุนกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าเขาทำเอง
ใช่ค่ะ
อุตสาหกรรมครอบครัว
ครอบครัวค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
แต่คุณภาพนี่ระดับห้าง
พี่พศอร่อยไหม
อร่อยบอกเลยว่าน้ำจิ้มทอทงเนี่ยน้ำราดทอทงเนี่ยอร่อยตรงต้องกราบนะครับ
อร่อยจนต้อง มอบเลยค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมสั่งกันเบอร์ขึ้นหน้าจอนะฮะอุดหนุนกัน ร้อยเดียวเองทุกอย่างเลยนะครับอตอนนี้ต้องเบรกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีตัวช่วยดีๆที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นไปอีกเบรกสักครู่ครับ
อ่ะ ก้องซด
พชร์มู